สำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรี จัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ครั้งที่สาม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรี นำโดย นายชนรงค์วิรุณสาร เกษตรจังหวัดสิงห์บุรี ดำเนินการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ครั้งที่สาม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดตะโกรวม หมู่ที่สี่ ตำบลคอทราย อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีนายสุเมธธีรานิติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี เป็นประธานในพิธีเปิด และมีนายอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้แทนหน่วยงาน และพี่น้องเกษตรกร เข้าร่วมโครงการรวมจำนวนกว่า สองร้อย คน การจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้การบริการแก่เกษตรกร ในการแก้ไขปัญหาต่างๆด้านการเกษตรแบบเชิงรุก เช่น การวิเคราะห์ดิน การวินิจฉัยโรคพืช โรคสัตว์ รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและให้ความรู้ด้านการเกษตร ตามความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ รวมถึงการปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตในรูปแบบเดิม มุ่งสู่การทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยจากสารพิษ โดยการลดละเลิกการใช้สารเคมีที่อันตราย และหยุดการเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อลดปัญหาสารพิษตกค้างในผลผลิต ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศ โดยมีการบูรณาการความร่วมมือกัน ระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถประกอบอาชีพทางการเกษตรได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยเกษตรกรที่มาร่วมงานในวันนี้ ได้รับการบริการ องค์ความรู้ การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตรแบบครบวงจร และได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิต ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันอย่างถ้วนหน้า ส่งผลให้เกษตรกรสามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีองค์ความรู้ มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะก่อให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนในการประกอบอาชีพทางการเกษตร สืบต่อไป